ย้ายจากยโสธรมาอยู่อุดรน้องเป็นคนอุดรแล้ว
คือมาเป็นคนเหมือนขอนแก่นอยู่
มานี่อุดรไหมมาอุดรไหมนี่ มาอุดรไปแล้วนี่โอ้ยเหี่ยว ตาสีฟ้า
ตาเด้อ หน้าตามันก็หมายถึงนั่นน่ะ
โอ้โห ดูสบายใจขึ้นเนาะมาอยู่อุดรเนี่ย
มันอ้วนถึงแบบนั้น
ป๊าด
เพราะว่าเขามีเดอะแก๊งค่ะ
มีมันนี่
มีเพื่อนเหรอ
ป๊าด
เขามีแก๊งล็อกไรเดอร์อยู่เห็นไหมเนี่ย
น้องหิว งา ป๊าด
ก็คือแบบมันดังเลย
ถือแต่ก่อนหิวดำมีเพจด้วย
มันมี เอฟ ซี เนี่ย
ดังกว่านัตตี้อีกถือไว้ให้หน่อยจะจะนั่งข้างให้ดูว่าน้อง
นั่งที่
ถ้ายังไม่เอาผ้า
ต้องอาบน้ำมาดิเพราะน้องคุยคุย
ต้องพาน้องไปอาบน้ำอยู่
มาใหม่เขาแบบนั้นนี่เก่าฟอมันดีเมื่อกี้บ้าเวลาเขาบอกได้แล้วเขาเจ็บเขาไม่ได้สิ
ละครแบบเห็นคนอยู่น้
จริงๆเอาเบอร์ฉันให้ก็ได้นะคะมาเลยให้ไปบอกเพราะว่ามันจะได้ติดต่อกันได้สะดวกครับก็แจ้งน้องคนแล้วที่อยู่พักคนเดียว
เป็นหมาขี้เหงาหมาพันนี้มีคนมันจะร้อง มาดูหน้าเลยกันดูดูหน้ามันสบายเลย
หลานฟิน
บนสายตามันคืออย่างคนดีดี เจ้าเล่ห์คืออย่างนี้
เอาไว้ข้างล่างก็ได้
ตาสีฟ้าฝั่งเดียว
มันต้อง
ที่เลือกนางอ่ะเพราะนางตาสีฝั่งเดียวอีกฝั่งนึงตาสีด
รีโมทประตูแถบ
ตาสองสีใช่ไหม
ำใช่
ผ้าม่านค่ะแล้วก็
เป็นหมาตาสองสี
มันเป็นสแกนลายนิ้วมือ ก็เลยกลัวเสื้อผ้าหาย
หมอมี่มานี่เร็ว
คุณหนักอ้วนไร
ถ้าถ้าออกไปให้โทรมาเบอร์นี้
มา
อ้วนหลายพี่น้อง อ้วนมากอ้วนนะเอ้ย
ต่อไปอยู่นั่นแหละ
เอ้ยเอ้ยเอาขอมือหน่อยเร็ว
ไปขึ้นไป พ่อไป
ขอมือหน่อยเร็ว เอ้ยเอ้ย
ำต่อน้องถือไว้แน่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไปหาพี่เพื่อนเร็วไปหาเพื่อนเร็ว
มันถือกับบัตรถือกับอะไรวะ
ไปเลย
เออหัวอยู่
มากมากมาเลยหน่อยดิ
เขากำลังจะถึงลงมาเปิด
อยากเอาดันไหม
น้องหิวอ้วนขึ้นเยอะเลย
เอาไฟแช็กจุดบึ้มเหมือนกัน
พี่ยีล่ำ
น้องหิวอ้วนขึ้นเยอะเลย
ได้
หิวมาแล้วครับผ
มันเหมือนหนังก้านกล้วยอ่ะเคยเห็นไหมหนังก้านกล้วยช้างคนนี้ค่ะ
ม ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็ว
มันคือยังลูกบอลคนอันนี้เลย
ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็ว
ลูกบอลคน
นึกถึงหนังเรื่องอันนั้นอ่ะ
เรื่องนาราแหม
ขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็ว
ว่ามาสี่ขาน่ะ
เออเออเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เป็นเมนแล้วกินได้ไหมหดหดหัวเขาเราไปกินกรุกรุกรุ
ตะกี้หนังมายังดังไหมที่มาเขาที่มาเอามาไปทิมไหม
อะไรบ้างมาสี่ขานะ
มามา
ฉันมากหลาย
โอ้
ให้น้ำเด้อเรื่องนั้น
หายน้ำหนังเรื่องอีหลี
ฉันให้น้ำหมาเด้อเรื่อง
หมาเรียนน้ำ
นี่ ต้มส้มมาตู้ไป
อ่าฮะ
อ๋อ
ตอนแรกมันต้องต้มแกงเส้นสายบัว
อุ้ยส้มแกงส้ม
อะไรลุง ต้มส้มติอุ้ยรสรสอาหารเย็นเขาอ้วนอยู่
ต้มปลาทูสายบัว
ถ้ามีไม่เสียงส้มว่ะเรื่อง
ต้มตลาดน้ำเจ้า
น้องเหี่ยว
อ๋อน้ำเจี๊ยบเขาไม่เปียก
อยู่อยู่อุดรพี่น้องตอนนี้อยู่อุดรครับ
ไม่เห็นร้านหรูหลาย
มาเล่นอยู่อุดรครับพี่น้อง หมูเด้งตอนนี้น้องเหี่ยวเป็นหมูเด้งแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้น้องเหี่ยวเป็นหมูเด้งแล้ว
อ่ะถ่ายรูปให้ลุงคน
นะคะ
ลุงจะไปถ่ายแบบนี้จะได้
ได้ค่ะ
หลายหลายนานแล้วเป็นกี่ปีแล้วไม่เห็นกันสองปีแล้ว
เอ้าไป
อะไรเอาให้รูปบ่มา
สองปีป่ะเออ
มาลุงมา
แต่กับคนหิว
อืมสามคนนี่แหละนัดบิวตี้ด้วย
มาหนึ่งสองสาม
นัดบิวตี้
หนึ่งสองอุ้ยกล้อ สวย หน้าไม่มืด
กล้องบิวตี้บอก
ครับ
กล้องลุง
อ๋อเอ๋ฝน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 ตกเสร็จแล้วบ่นั่น
ขาประจำลูกเล่นนี่ตรงอุดร
ไอเอฝนไม่ตกหรอ
เอาน้องหิวเอาน้องหิวไปอยู่กับจอนจัด
เข้าข้างในก็ได้นะ
มันกล้าตรงนี้มันไม่ไหลเลยแค่ออก
หานอน
หิวหิวหิว
ไปซิมน้ำตาลพูด
เจ้าโอ้โห หมาย้ายบ้านย้ายถิ่นเป็นหมาอุดรเข้าอยู่ในเมืองก็เลยเป็นหมาในเมืองก็เลยคือในเมือง
น้ำไงเลยเนาะ
ต้อง ยกเครดิตให้คุณบุญรอดนะดูแลน้องหิวดีมากคุณพ่อคุณพ่อของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์